สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามากับน้องบิ๊กคือเก่านี่ นี่นี่นี่แนวแนวพี่น้องแนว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 นี่แนวแนวทักทายพี่น้องไงเร็ว <laughs> กินข้าวพี่น้องมามา มกหน่อไม้พี่น้องนี่ ต้มไข่พี่น้องเอ้ยอาหารเช้านี่กับน้องบิ๊กคือเออเออเออน้องบิ๊กคือ คือเก่า <laughs> กินไหมครับ กับน้องบิ๊กคือเก่าอ่ะนี่ มามามาอ่ะนี่ อาหารเช้าอ่ะนี่ประมาณนี้แหล้วพี่น้องแซ่บๆน้องกันเด้อครับบัดนี้ ถ้าอยากตามมาพี่น้องอ่ะนี่ กำลังจะลงมือดึงอ่ะนี่ นี่ กำลังบิ๊กคือเก่าอ่ะนี่ บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากติดตามกันเด้อครับอ่ะนี่ ฝากติดตามช่อง YouTube เลยเด้อครับ พี่น้อง กับน้องบิ๊กคือเก่ามามามา กำลังเปิดน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยนี่จึกจึกจึกจักอยู่นี่นี่นี่ รดน้ำทุเรียนนี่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 เห็นไหมพี่น้อง
ไข่